หลังจากที่องค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารทรงประสูติที่อุทยานลุมพินี ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเนปาลในปัจจุบันนี้ ทรงใช้ชีวิตอย่างเจ้าจอมจักรพรรดิที่พระราชวังกบิลพัสยาวนาน 29 ปี ก่อนที่จะเสด็จออกบรรพชาแล้วจากนครแห่งนี้ไป ภายหลังทรงเสด็จนิวัตกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ตามคำกราบทูลขององค์พระพุทธบิดา แต่ทว่าการกลับมาครั้งนี้ทรงกลับมาในฐานะของสมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
จากเมืองกบิลพัสโบราณไปทางใต้ราว 5 กิโลเมตร เป็นตำแหน่งที่พระถังซัมจั๋งระบุไว้ในบันทึก และจากคัมภีร์พุทธศาสนาระบุว่า ที่นี่คือวัดนิโครธาราม มีพระสถูปที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศก ซึ่งแสดงตำแหน่งว่าเป็นที่ที่พระนางประชาบดีถวายผ้าสังฆาติแด่พระพุทธเจ้า และได้บูรณะใหม่อีกครั้งในสมัยคุปตะ คือเมื่อราว 1,000 ปีหลังยุคพุทธกาล ปัจจุบันกองโบราณสถานเนปาลได้รักษาไว้ให้เห็นถึงสภาพของมหาวิหารที่ปรากฏตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่ง นิโครธาราม ปัจจุบันเรียกตามภาษาถิ่นว่ากุดาน มีสถูปขนาดใหญ่ตั้งอยู่กึ่งกลาง ฐานโดยรอบนับว่ายังสมบูรณ์อยู่มาก เมื่อเทียบกับสถูปในบริเวณเดียวกันนี้ นิโครธารามเป็นสวนอยู่ใกล้เมือง และเป็นพระอารามที่พระประยุรญาติแห่งนครกบิลพัสช่วยกันสร้างขึ้น ตามพระประสงค์ของพระเจ้าสุทโธทนะ เพื่อถวายการรองรับการเสด็จนิวัตสู่กบิลพัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งทรงเสด็จกลับเมืองกบิลพัสครั้งแรก คราวนั้นมีสาวกตามเสด็จถึง 20,000 รูป ที่นี่จึงถือเป็นอัครสถานให้ชาวพุทธระลึกถึงคุณแห่งพุทธจริยาที่ทรงมีพระเมตตาบารมีเกื้อหนุนโลก
คือจริยาก็คือหลักการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยญาตัตถจริยาก็คือการสงเคราะห์ญาติการกระทำประโยชน์ต่อญาติโลกัตถจริยาก็คือสงเคราะห์โลกทำประโยชน์แก่สัตว์โลกแล้วก็พุทธจริยาทำประโยชน์ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นพระเจ้าเนี่ย ในพรรษาต้นๆเองพระพุทธเจ้าก็เสด็จพุทธดำเนินพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ 20,000 รูป เสด็จจากกรุงกบิลพัสกรุงราชคฤห์ที่เวรุวนารามเนี่ยเสด็จดำเนินไปที่กรุงกบิลพัสใช้เวลาเสด็จดำเนิน2 เดือน 2 เดือน ภิกษุสงฆ์ 20,000 รูปนะ ไปที่กบิลพัสเนี่ยแล้วต่อมา พระประยุรญาติมีพระเจ้าสุโธทนะเป็นต้นก็เลยถวาย นิโคธาราม วัดนิโคธารามนี่แหละให้ที่พำนักของภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นต้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ ออกเสด็จบิณฑบาตเลยมาวันแรกๆพระเจ้าสุโธทนะเห็นตกใจเลยตกใจลงมาห้ามบอกว่าตระกูลของเราเนี่ยไม่เคยขอเขากิน เป็นต้นในนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่พระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเนี่ยเป็นพุทธวงศ์เป็นวงของพระพุทธเจ้าแล้วก็พูดถึงเรื่องสุจริต เรื่องสุจริตสามทั้งหลายเป็นต้นเทศนาโปรดจนพระเจ้าสุโธทนะได้เป็นพระโสดาบัน อย่างนี้เป็นต้นนะเห็นไหมว่าพระเจ้านั้นมาโปรดพุทธมารดาพุทธบิดาขออภัย และต่อมาเนี่ย ในตอนนั้นน่ะนางพิมพาหรือยโสธราเนี่ย ก็ อยู่บนช่องหน้าต่าง ก็ชี้ไปที่พระพุทธเจ้า บอกพระราหุลตอนนั้นว่าเธอเห็นไหม บุคคลหรือพระที่เสด็จดำเนินอยู่หน้านั้นแหละคือพระพุทธเจ้านั้นคือพ่อของเธอ ฉะนั้นตอนที่พ่อของเธอเกิดมามีขุมทองทั้งสี่มีทรัพย์อุบัติเกิดขึ้นฉะนั้นให้ไปขอทรัพย์เหล่านี้กลับคืนมาแล้วต่อไปเธอจะได้เป็นจักรพรรดินี้เป็นต้น พระราหุลก็ไป ถึงก็ไปกราบทูลขอทรัพย์ พระเจ้าก็ดำริบอกว่าทรัพย์ภายนอก กับทรัพย์ภายในอะไรประเสริฐกว่ากัน ฉะนั้นเราจะให้อริยทรัพย์แก่เธอดีกว่า แต่ที่สุดจริงก็เลยให้ราหุลบวช ก็คือให้อริยทรัพย์แก่ราหุลนั่นเองเนี่ยก็เลยเป็นมูลเหตุแห่งพระเจ้าสุโธทนะเสียใจมาก แล้วต่อมาก็เลยมาทูลบอกว่า ถ้าต่อไปจะให้ บุตรธิดาออกบวชขอได้รับอนุญาตจากพ่อและแม่เป็นต้นเหล่านี้
นอกจากจะเป็นที่ทรงแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะและเป็นที่ให้การบรรพชาแก่พระราหุลสามเณรรูปแรกของโลกแล้วยังเป็นที่บรรพชาพระนันทะน้องชายต่างพระมารดาด้วย
ตอนนั้นนันทกุมารเนี่ยแต่งงานวันแรก ภรรยาของนันทกุมารชื่อชนบทชนะปทกัลยาณีเป็นนางงามจักรวาล เมื่อเป็นนางงามจักรวาลก็บวชก็แต่งงานวันนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จงานมงคลนั้นด้วย ตอนขากราบพระพุทธเจ้าก็ให้นันทกุมารเนี่ยถือบาตร ตามเสด็จพระพุทธเจ้า พอมาถึงที่นิโคธารามปุ๊บพระพุทธเจ้าก็บอกนันทกุมารว่าเธอจักบวชหรือ นันทกุมารพอได้ยินอย่างนั้นบอกว่าพะยะข้าข้าพระองค์จะบวช เห็นไหมทั้งๆที่ไม่อยากบวช อะไรหนอที่เป็นปัจจัยทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ย เวลาพูดคำไหนแล้วคนจึงไม่กล้าขัด มาจากกรรมอะไร มาจากวจีสุจริต การจากการไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเป็นคนที่มีความมั่นคงในการเจริญกุศลเป็นต้น นั้นพอนันทกุมารบวชแต่ก็มีความดำริในใจว่าจะบวชแค่7 วันเนี่ยพอใกล้จะถึงวันที่7พระพุทธเจ้าก็เลยถามนันทกุมารบอกว่าอยากจะไปบนชั้นดาวดึงส์ไหม นันทกุมารบอกอยากจะไปพระเจ้าก็เลย พานันทกุมารเดินไปได้หน่อยแล้วก็ชี้ให้นันทกุมารเห็นว่าบนตอนั้นน่ะอะไรบอกลิงคือตอลิงตัวหนึ่งนั่งอยู่บนตอที่ถูกไฟไหม้เป็นลิงแก่ด้วยหางก็กุดด้วน ก็ถามนันทกุมารเธอเห็นไหมบอกเห็น อะไรบอกลิง ลิงแก่หางด้วนพอพูดอย่างนั้นเสร็จพระพุทธเจ้าก็จับมือนันทะ ด้วยกำลังเหมือนคู่แขนเข้าและเหยียดแขนออกก็ไปปรากฏอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปปรากฏอยู่ชั้นดาวดึงส์กลุ่มเทพธิดามาเฝ้าเต็มไปหมด พระเจ้าก็ถามนันทะบอกว่า นางเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์เนี่ย งามไหม นันทกุมารบอกว่างามมากเอาลองเทียบกับนางงามจักรวาลนางชนบทกัลยาณีที่เราต่างกันยังไงนันทกุมารบอกเทียบไม่ได้เลยถ้าจะเทียบเดี๋ยวนี้ นางชนบทกัลยาณีก็เหมือนลิงแก่หางด้วนตัวนั้นเลยที่นั่งอยู่บนตอนั่นเลย นี่เราจะได้เห็นความเปรียบเทียบกันระหว่างพระเจ้าแสดงนิมิตให้เห็น ที่สุดจริงนันทกุมารก็ฝึกฝนตนเองจนได้บรรลุ แล้วก็ไม่สึกเลย
นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นที่แสดงชาดกหลายเรื่อง เช่นเวสสันดรชาดก กินรีชาดก มหาธรรมปาละชาดก รุกขธรรมชาดก สัมโมทมานะชาดก วัตตกชาดกเป็นต้น และยังเป็นที่ทรงแสดงพระสูตรสำคัญอีกเป็นจำนวนมาก เช่นอัตตทันทสูตร พระธรรมเทศนาของพระองค์สำเร็จประโยชน์อย่างยิ่ง ยังให้ชาวกบิลพัสจำนวนนับหมื่นได้บวชในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังได้เสด็จมาเพื่อป้องกันการรุกรานของพระเจ้าวิทูธภะ3 ครั้งด้วยกัน
ในนิโคธารามเนี่ยเป็นประวัติที่น่าสนใจค่อนข้างมาก เพราะเป็นวัดหรือเป็นสถานที่รมณียสถานที่ชาวสักยะ หรือกรุงกบิลพัสทั้งหลายเนี่ยนะชาวกบิลพัสที่วัดทหารนี่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และเป็นสถานที่เกิดหรือสถานที่บุคคลทั้งหลายได้อุบัติเกิดขึ้นและได้บรรลุธรรมในค่อนข้างอย่างมากมายเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตดูว่าตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปเนี่ยชาวสักยะวงศ์กับโกริยะวงศ์เนี่ย เคยจะทำสงครามและแย่งน้ำกัน ใช่ไหม ใช่เคยจะไปทำสงครามแย่งน้ำกัน เพราะตอนนั้นน่ะเกี่ยวกับเรื่องของพืชผลทางเกษตรเนี่ย เกิดการจะเข่นฆ่าขึ้นมาแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าไปห้ามที่สุดจริงๆเนี่ยชาวสักยะวงศ์โกริยะวงศ์ทั้งหลายก็ได้กำลังของสติกลับฟื้นขึ้นมาก็สามารถที่จะผสมประสานกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แล้วก็ไม่ขัดแย้งไม่ทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้น
แม่น้ำโรหินีมีความสำคัญยิ่งด้วยเป็นแม่น้ำที่พระอานนท์พุทธอนุชาเลือกที่จะนิพพานเหนือสายน้ำนี้เมื่อพระอานนท์อายุได้120 พรรษาหลังพุทธปรินิพพานแล้ว40 ปีพระอานนท์พิจารณาถึงอายุสังขารแล้วก็ทรงเลือกที่จะนิพพานบนอากาศเหนือแม่น้ำเข้าเตโชสมาบัติ ให้อธิธาตแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งให้ตกบนฝั่งเทวทหานคร เป็นฝ่ายของโกลิยวงศ์ อีกส่วนหนึ่งให้ตกอยู่ในกรุงกบิลพัส ให้เป็นส่วนของศากยวงศ์ เพื่อให้สองตระกูลพอใจเท่าเทียมกัน ในครั้งพุทธกาลแม่น้ำโรหินีกั้นพรมแดนระหว่างแคว้นสักกะกับแคว้นโกลิยะประชาชนทั้งสองแคว้นต่างเลี้ยงชีพด้วยการเกษตรกรรมแม่น้ำโรหินีจึงเป็นแม่น้ำแห่งชีวิตของชาวเมืองบางครั้งที่เกิดปัญหาจนเกือบเป็นสงครามเช่นครั้งหนึ่งฝนแล้งชาวนาสองแคว้นก็เกิดการทะเลาะแย่งน้ำจากแม่น้ำโรหินีนี้เข้านาตน เบื้องต้นก็วิวาทกันเฉพาะบุคคล แต่เมื่อไม่มีการระงับด้วยสันติวิธี การวิวาทก็ลุกลามเกี่ยวโยงถึงชาติตระกูลทั้งสองเมือง และถึงขั้นจะยกทัพมาห้ำหั่นกัน จากพุทธจริยาอันเป็นมงคลในครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้เล็งเห็นคุณอันอัศจรรย์ยิ่ง ในอนุสาสนีปาฏิหาริย์จึงได้สร้างพุทธปฏิมาขึ้นมาปางหนึ่ง เรียกกันว่าพระพุทธรูปปางห้ามญาติ จะกล่าวถึงการที่พระเจ้าวิทูธภะทำสงครามชำระแค้นฆ่าล้างศากยวงศ์อันเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่ที่น่าสลดใจอย่างยิ่งที่ประเทศเนปาลยังคงมีสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นทุ่งสังหารศากยวงศ์ว่ากันว่าท้องทุ่งน้ำนี้อาบไปด้วยสีเลือดรวมถึงอ่างเก็บน้ำปัจจุบันที่เห็นอยู่นี้ก็เคยเป็นที่ทิ้งศพเหล่าศากยวงศ์ด้วยเช่นกัน
พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยอยู่ต่อมาด้วยความที่อยากเป็นญาติใกล้ชิดกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยส่งทูตในการที่ไปขอบุคคลที่เป็นญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อมาเป็นพระมเหสีนั่นเอง นี่ทางฝ่ายของกบิลพัสเนี่ยมีความรังเกียจเน้นโคตรเรื่องตระกูลกันอยู่แล้วถือชาติชั้นวรรณะว่าเพราะถือว่าตระกูลตนเองเป็นตระกูลที่บริสุทธิ์ ก็เลยส่งนางวาสภคติยาเนี่ยให้มาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล นางวาสภคติยาเนี่ยเป็นลูกของ เป็นของคนวรรณะอื่นไม่ใช่วรรณะกษัตริย์เป็นวรรณะต่ำ แต่ว่าเผอิญมาได้กันในกลุ่มของกบิลพัส ก็เลยมีคลอดออกมาเนี่ยมีลูกมาก็คือนางวาสภคติยานี่แหละนั้นนางวาสภคติยาเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นญาติโดยเชื้อไขของพระพุทธเจ้าโดยตรงถ้าพูดถึงทางพ่อได้เนี่ยพอต่อมาตรงนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล หลังจากได้กับนางวาสภคติยาดีใจมากใหม่ๆเพราะไม่รู้ถูกย้อมแมวเนี่ยนะ ไม่รู้ก็โหยกย่องให้เป็นอัครมเหสี พออยู่ต่อมาก็มีบุตรชายก็คือเนี่ยมีราชกุมารก็คือวิทูสภะเนี่ยราชกุมารนี่แหละราชกุมารนี้ต้องการอยากจะไปเยี่ยมเมืองของแม่ ก็เลยพร้อมด้วยกำลังของทหารก็ไปที่กลุ่มกบิลพัสเนี่ยพอทราบข่าวอย่างนั้นก็พากันรังเกียจว่าเหมือนลูกไพร่ลูกทาสทั้งหลายจะมาตรงเนี้ยก็รังเกียจกันก็เลยพาเอาเด็กๆทั้งหลายคนที่อายุน้อยกว่าวิสุทธภะออกนอกเมืองให้หมด ให้มีแต่คนแก่คนเฒ่าเท่านั้นอยู่วิสุทธภะมาอยู่ในเมืองนี้ก็ต้องกราบไหว้คนอื่นอยู่ล่ำไป ดูๆมาก็ไม่สนุกเลยไม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยว่างั้นก็เลยกลับ ที่ตอนกลับเนี่ยทหารคนสนิทเนี่ยลืมดาบลืมพระขรรค์เนี่ยไว้ พอออกไปได้สักพักหนึ่งก็กลับมาเนี่ยก็ไปเจอคนใช้ในเมืองกบิลพัสนี่แหละเอาน้ำนมมาล้างก็สาปแช่งไปไอ้ลูกทาสว่างั้นเถอะไอ้ลูกทาสไอ้แหม เป็นอัปมงคลเหลือเกินนี่เป็นต้นด่าไปด้วยอะไรไปด้วยทหารได้ยินก็ไปเล่าวิทูธภะฟังวิทูธภะราชกุมารฟังแล้วโกรธมากก็อาฆาตว่าวันหนึ่งถ้าเราได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไรเราจะมาล้างตระกูลนี้ให้หมดนี่คือการฝังอาฆาตไว้ของพระเจ้าวิทูธภะ เนี่ยวิทูธภะอยู่ต่อมาก็โกรธมากพอโกรธก็คือโกรธกบิลพัสก็ยกกองกำลังจะต้องไปฆ่าล้างตระกูลให้ได้ พระเจ้ารู้พระเจ้าก็ไปเสด็จไปอยู่บนต้นขวางอยู่ที่ต้นไม้ที่ไม่มีใบ วิทูธภะเกรงใจเข้าไปกราบพระเจ้าว่าพระองค์มาประทับอยู่นี่ตรงนี้ทำไมพระเจ้าบอกว่า ทำไมมาประทับอยู่ใต้ต้นไม้นี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการไม่มีญาติก็เป็นความ เป็นความเล่าร้อนอย่างหนึ่งว่างั้นเถอะพูดให้เชิงให้คิดไปมาวิทูธภะก็ยกกองกำลังกลับ นี่พระพุทธเจ้าไปทำอย่างนี้3 ครั้ง พอครบ3 ครั้งพระเจ้าพิจารณาโอ้กรรมเนี่ยมันหนักเหลือเกินพระเจ้าก็เสด็จหลีกหนีไปเนี่ยครั้งที่3วิทูธภะมาตอนนั้น ฝ่ายกบิลพัสก็ยกกองกำลังมาขวางเขาไว้เหมือนกันแต่กลุ่มของพระเจ้า วิทูธภะยกกองกำลังไปประชิดเนี่ยฝ่ายกบิลพัสเนี่ยยกกองกำลังทหารมาแต่ทหารที่ยกมาป้องกันล้วนแต่เป็นพระอริยะหมดเลย ว่างั้นเถอะ พอรู้อย่างนี้อ๋อกลุ่มกบิลพัสนี่ไม่ฆ่านี่ ก็เลยจัดการ ฆ่าเกลี้ยงหมดเลย ถามว่าถ้าใครบอกว่าเป็นศากยะเนี่ย ตัดคอหมด ถามว่าเป็นใครเนี่ยนี่พวกศากยะโกหกไม่ได้ใช่ไหม พอโกหกไม่ได้ก็ตัดคอตัดคอตัดคอเกลี้ยงเลยมีบางคนเนี่ยคว้าเอาหญ้ามาคาบเอาไว้ ถ้าถามเป็นใครก็ชี้ไปที่หญ้าอย่างเงี้ยนะพูดว่าหญ้าเงี้ยอันนี้ก็รอดไปรอดน้อยนอกนั้นตายกันหมด
ในเรื่องที่ว่าพระเจ้าวิทูธภะยกทัพไปตีกรุงกบิลพัสเพื่อทำลายตระกูลศากยวงศ์นั้นเชื่อกันว่าสมัยนั้นชาวกบิลพัสจำนวนมากได้หลบหนีออกจากเมืองส่วนหนึ่งก็ได้เข้าไปในหุบเขาทางด้านตะวันออกซึ่งปัจจุบันก็ยังสามารถเห็นว่ามีพวกศากยะอาศัยอยู่ทั่วไปในตัวเมืองกาฐมาณฑุและชาวศากยะเหล่านี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากในทางศาสนาและวัฒนธรรมและศิลปะต่างๆของเนปาลมีประเพณีของชายผู้มีสายเลือดศากยะเมื่อถึงเกณฑ์อายุต้องเข้ารับการบรรพชาเพื่อเป็นการแสดงตนถึงการอยู่ในตระกูลของพระพุทธเจ้าอันเป็นคตินิยมที่สืบทอดมาแต่โบราณและมีพระกุมารีรู้จักกันโดยนามพระเทพธิดาชีวิตหรือราชกุมารีแห่งเมืองกาฐมาณฑุเป็นเทพธิดาที่มีชีวิตซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวเนปาลเทพธิดาองค์นี้ก็ต้องมาจากตระกูลศากยวงศ์เท่านั้น
ในประเทศเนปาลเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ไม่เหมือนในชาวโลกก็คือเทพเจ้านั้นมีชีวิตที่เรียกว่ากุมารี ก็ในยุคหนึ่งก็เป็นกษัตริย์ฮินดูแต่ปรากฏว่า ก็มีเทวดาหรือว่าเป็นเทพธิดานี่มาช่วยปกครองกษัตริย์ ในแง่ของให้คำปรึกษาว่า ปกครองยังไงอะไรยังไงเป็นเทวี แต่ว่าปรากฏว่าความที่ว่าสวยงามของความเทวีนั้นแม้กระทั่งมนุษย์ก็หรือแม้ว่ากษัตริย์ก็ไม่สามารถจะยับยั้งได้ก็คิดไม่ดีต่อเทวีเทวีก็เลยเกิดคล้ายๆกับว่า ไม่พอใจในพระมหากษัตริย์องค์นั้น ก็เลยไม่ปรากฏมาให้การปรึกษาในแง่ของการปกครองว่าราชการให้กษัตริย์ก็ทำให้ปัญหาประเทศมีปัญหา ก็ปรากฏว่ากษัตริย์ก็อ้อนวอนให้กลับมาบอกว่าขอยอมรับผิดที่คิดชั่วอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอยอมรับผิดให้มาแก้แต่เทวีก็ปรากฏว่า ออกอุบายว่าจะไม่ออกมาแต่ว่าจะเข้าไปเข้าสิงในเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ให้พระมหากษัตริย์นั้นบูชาเด็กผู้หญิงคนนั้นเสมือนกับเทวีนั่นเอง ก็เลยเทวีที่เขาว่าจะไปสิงก็กลายเป็นว่าเด็กผู้หญิงของตระกูลศากยะ ก็เลยทำให้ในประเทศเนปาลนั้นก็ตั้งแต่ประมาณสักเนี่ย 400-500 ปีที่มานี้ก็มีกุมารีขึ้นมาก็คือกุมารีนั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจในการที่จะปกครองประเทศทั้งหมด ดังนั้นตามเมืองเล็กเมืองน้อยก็จะมีกุมารีของเมืองเมืองนั้นเพื่อที่จะปกครองเมืองนั้นก็เป็นเมืองเจ้าแม่ก็ว่าได้ถ้าแต่เป็นภาษาพื้นเมือง แต่ในประเทศ เนปาลโดยเฉพาะที่กาฐมาณฑุซึ่งเป็นศูนย์กลางของการปกครองประเทศจะเห็นได้ว่าอาจจะเรียกว่า Royal กุมารีหรือกุมารีหลวงในกุมารีหลวงนี้ก็จะเป็นสถานะสูงที่สุดก็คือดูแลกาฐมาณฑุทั้งหมด
เนปาลในปัจจุบันเราสามารถพบผู้สืบเชื้อสายศากยะหลายท่าน เช่นสตรีผู้ดูแลวัดเนปาลณลุมพินีวันสถาน หรือสามเณรที่รับการศึกษาที่วัดพระราชวังกบิลพัส 929 ที่ประเทศไทยมีผู้สืบเชื้อสายศากยะก็คือ พระศากยะวงศ์วิสุทธิภิกษุ ชาวเนปาล ที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงอุปถัมภ์มาตั้งแต่อายุ 14 ปี และส่งเสริมการศึกษาจนจบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยบรูเนล ประเทศสหราชอาณาจักร
ตัว อาจารย์เองนั้นก็เข้าใจว่าเป็นเชื้อสายที่ สืบมาแล้วอาจจะเป็นเชื้อสายทางพระอานนท์เพราะว่าตามหลักของ คัมภีร์โบราณที่ค้นพบใน ต้นตระกูล ก็ถือว่ามูลสารวาสติวาทซึ่งเป็นคัมภีร์วินัย ซึ่งในคัมภีร์วินัยเล่มนี้ซึ่งเป็นสันสกฤตมูลสารวาสติวาทเนี่ย เขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่า มีพ่อค้าเข้าไปค้าขายที่กัดมันดุสมัยพุทธกาล แล้วปรากฏว่าญาติพี่น้องหรือต้นตระกูลของอาจารย์เองก็เป็นคนที่ถามพ่อค้าเหล่านั้นว่าเจอพระอานนท์บ้างไหมก็ปรากฏว่าพ่อค้าเหล่านั้นบอกว่าเจอบ่อยเวลาก็อยู่กับพระพุทธเจ้านั่นแหละก็เลยบอกว่าอย่างนั้นช่วยฝากกราบเรียนพระอานนท์ด้วยว่าญาติของท่านมาเนี่ยลำบากอยู่ที่กัดมันดุนี้มาค้าขายอยู่ที่กัดมันดุนี้เพราะฉะนั้นอากาศก็หนาวเดินทางไปไหนก็ลำบากให้พระองค์เนี่ยให้พระอานนท์มาโปรดญาติโยมบ้างอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในคัมภีร์ที่เรียกว่ามูลสรวาสติวาทซึ่งทางต้นตระกูลของอาจารย์เองถือว่าเป็นคัมภีร์ของตระกูล ที่รักษามาก็ยังจะเห็นได้ว่าประเพณีหลายๆอย่างที่บ้านนั้นยังปฏิบัติตามคัมภีร์ที่เราอ่าน
ศากยวงศ์คือตระกูลต้นกำเนิดของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเจ้าอโศกมหาราช จึงเรียกพระพุทธเจ้าอีกนามหนึ่งว่าศากยมุนี อันถือเป็นการเชิดชูเกียรติวงศ์ของพระศาสดา
ไปดูจากตำนานเราจะเห็นได้ว่าความจริงตระกูลศากยะเป็นตระกูลเก่าแก่ที่มีมานานก่อนสมัยพุทธกาลด้วยซ้ำไป แต่ความสำคัญของศากยะ เราจะเห็นได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่แสดงให้พวกเรารู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นมีตัวตนจริง ไม่ใช่บุคคลในตำนาน มีพ่อแม่มีญาติพี่น้องและสืบทอดมาจนทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นมนุษย์ แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเหนือเทวดา เป็นสัตถาเทวมนุสานังเป็นทั้งครูและของทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตัวอย่างที่ประเทศเนปาลเราจะเห็นได้ว่าตระกูลศากยะนั้นยังให้ความเคารพยังได้รับความเคารพจากประชาชนในฐานะที่เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าชายเพราะว่าผู้คนยังใช้ราชาศัพท์กับตระกูลศากยะอยู่จากวรรณะอื่นๆ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกศากยะก็ถือว่าเป็นนักบวชโดยอาจจะเรียกว่าตั้งแต่กำเนิดเลยเพราะว่า ความที่ว่าศากยะในรุ่นแรกๆนั้นก็คือออกบวชกันหมดศากยะอายุประมาณ 4-5 ขวบเขาก็จะให้เด็กของศากยะเนี่ยต้องผ่านพิธีจุฑากรรมจุฑาก็คือคำว่าจุกนั่นเองก็คือตัดจุกหรือว่าภาษาพื้นเมืองเรียกว่าบะเรชุเยกุบะเรก็คือความจริงคำว่าบะระหรือว่าวระหรือว่าพระนั่นเองคือออกเสียงไทยเป็นพระแต่ว่าเวลาออกเสียงเป็นเนปาลก็คือบะระก็คือพอกับวระซึ่งบะเรชุเยกุหรือว่าการบวชพระนั่นเองแต่วิธีการบวชพระของเขาอาจจะแตกต่างกับของวัดเถรวาทตรงที่ว่า ไม่ใช่พระเถระเป็นผู้บวชให้เป็นประเพณีอาจจะเรียกว่าเถระหรือว่ามหาเถระในสังคมนั้นก็คือเป็นฆราวาสนั่นแหละแต่ว่ามีสถานภาพเป็นมหาเถระ ก็จะเป็นผู้บวชโดยการให้ศีล10โดยการจำลอง เหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าประสูติในที่ลุมพินีก็ต้องเดิน7 ก้าวในช่วงบวช 4-5 วันนี้ก็จะต้องออกบิณฑบาตวันละ7บ้านสงเคราะห์ญาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพิธีกรรมที่ยังรักษาไว้จนทุกวันนี้
ในปัจจุบันนี้นะคะไม่มีเพียงแต่ตระกูลของสักยวงศ์เท่านั้นค่ะที่มีการสืบสายเลือดมาจนถึงปัจจุบันยังคงมีตระกูลอื่นๆนะคะที่มีการสืบสายเลือดมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะนอกจากที่จะทำให้เราเห็นความสำคัญของสักยวงศ์แล้วยังทำให้เราพบว่าพระพุทธองค์นั้นทรงมีองค์จริงไม่ใช่บุคคลในตำนานทรงมีพ่อแม่พี่น้องและมีการสืบสายโลหิตมาจนถึงทุกวันนี้ทรงเป็นมนุษย์เหมือนปุถุชนทั่วไปแต่มีคุณสมบัติพิเศษคือทรงเป็นมนุษย์ที่อยู่เหนือกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะเรายังคงอยู่ที่หิมวันตประเทศหรือประเทศเนปาลในปัจจุบันเพราะที่นี่นั้นไม่เพียงแต่เป็นแผ่นดินสำคัญที่เป็นที่ประสูติหรือเป็นที่อุบัติขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าพระสมณโคดมเท่านั้นเพราะที่นี่เป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆด้วย